ญาญ่าร้องไห้ดีใจในวันที่หมากคิมตกลงปลงใจพร้อมใช้ชีวิตคู่ นับว่าเป็นโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ที่หลายๆคนต่างลุ้นและรอคอยอยู่ต่อเนื่องเลยก็ว่าได้สำหรับการขอแต่งงานของคู่รักคู่หวานน้ำตาลพ่ายอย่างหมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์รี่แอนโวเทลมัส ที่ล่าสุดวันที่ 21 เมษายนเหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับต่างก็สมหวังกันทั่วหน้าหลังจากที่หมากคิมออกมาเผยข่าวดีว่าทั้งคู่ได้ขอแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อีกทั้งเพื่อนซี้คนสนิทอย่างณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันก็ได้บินลัดฟ้าไปร่วมเป็นสักขีพยานให้กับทั้งคู่อีกด้วย นอกจากนี้ญาญ่าอุรัสยาก็ยังได้เผยความในใจสุดซึ้งถึงเพื่อนรักทั้งสองหลังเตรียมเป็นฝั่งเป็นฝาผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่ายินดีด้วยกับเพื่อนสนิทของฉัน ฉันมีความสุขมากสำหรับพวกคุณ ร้องไห้อีกแล้ว ฉันรักคุณทั้งคู่ และคงไม่มีใครสองคนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันและกันได้มากขนาดนี้ ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณครั้งแล้วครั้งเล่า ท่ามกลางบรรดาแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกับหมากคิมและตั้งตารอโมเมนต์ขอแต่งงานของคู่ณเดชน์ญาญ่ากันอย่างคับคั่ง